เสร็จประมาณสองพันเลยแหละครับก็มีปลาเข็งมีปลาดุกมีจระเม็ด
ครับ
มีปลาตะเพียน มีปลาจีนอย่างนี้นะครับ
หลาก หลากหลายอยู่
ครับหลากหลาย
ครับ
หมกหอยก็มีหมกหอยก็เลี้ยงอยู่ครับ
เอาไอ้ พอใจบ่บานครับในอันโครงการที่เฮ็ดไปนี่ครับกับการ เสียสละที่หน้าเจ้าของหนึ่งไร่
พอใจครับพอใจ
ครับ
ภูมิใจพร้อมครับ
พอใจภูมิใจพร้อม
ครับ
ครับ
คิดว่าตัดสินใจบ่ผิดครับ คิดว่า คิดว่าตัดสินใจถูกอยู่ครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งแบบโคกหนองนาสวยๆครับ เพิ่งเฮ็ดได้ สดๆร้อนๆคือกันครับสี่หาเดือนนะครับเด้อ ของพี่คำพองสูงเรือง พิกัดบ้านแสนสุขตำบล โนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีครับ โคกหนองนา สวยๆอีกแปลงหนึ่งครับนี่ครับเจ้าของแปลงพี่คำพองสูงเรืองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ซอย
ครับสวัสดีครับ
ครับ อ่าเริ่มขุดเดือนไหนครับ
เดือน พฤษภาครับ
พฤษภาปีนี้นะครับเนาะ
ครับครับ
พฤษภาปีหกสี่ โอ้พฤษภา สี่เดือนนะครับเนาะ
ครับ
ประมาณนะครับเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนี่ครับ มันก็เริ่มปลูกยังไปหลายอย่างแล้วนะครับเนี่ยนี่ ผักผักหวานป่ะครับผู้ซอยน่ะ
ครับแม่น
ผักหวานป่า
แม่นครับ
<laughs> ซื้อเบี้ยมากป่ะครับ
แม่นครับ
ซื้อเบี้ยมา
ครับ
โอ้เอาแปลงนี้จักไรครับ
หนึ่งไร่ครับ
โคกหนองนาหนึ่งไร่นะครับเนาะ
ครับ
หนึ่งไร่ไผเป็นคนออกแบบครับเนี่ย
ก็ พัฒนาชุมชนครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นออกแบบไว้
ครับผม
บ้านนี้เพิ่นเป็นไงเพิ่นให้เขาไปเลือกบ่ครับ
ครับเพิ่นก็ให้เรียกมีแบบให้ให้เรียก
ครับ
แบบว่าเขา เขาแบบ มันมีมีอยู่สามแบบนะครับ
ครับ
แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างประมาณนี้นะครับ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
ครับแป้งนี่เป็นแบบใดครับนี่
เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ
โอ้ว่าง่ายๆว่า เพิ่นสิเบิ่งอ่าตามตามพื้นที่ของเฮาบ่ครับ
ครับ
ถ้า
ครับแม่นครับ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็สิเอาแนวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวก็สิเป็นแบบหนึงบ่ครับ
แม่นมันก็สิยาวไป
โอ
มันก็จะไปทาง้ยาว
โอ้เข้าใจเลยเด้อครับนี่ป้าผู้ชายครับเดี๋ยวไปย่างส้มจังหน่อยปลูกหยังไปแน่ครับนี่สี่เดือน
ครับ สี่เดือนก็มีกล้วย มีตะไคร้ ก็ตาม ศาสตร์พระราชาเพิ่นแหละครับแล้วก็มีส้มโอแล้วก็บ่ทันใหญ่หรอกครับ
ครับ
เพราะว่าก็ปลูกบ่ทันได้ทน <laughs> ก็มีสับปะรดนี่ นะครับหลักๆเดี๋ยวก็คือคือกล้วยแหละครับหลักๆเพราะว่ากกใหม่ก็บ่ทันใหญ่ครับ
แต่ว่ากล้วย กล้วยนี่ <laughs> ขึ้นเร็วแฮงนะครับเนาะ
ครับ
ไปไวก็มัวเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
โอ้ต้นนี้มันสิสองสามเมตรเลยนะครับนี่ครับพี่น้อง
ครับมันก็
กล้วยเพิ่น เอากล้วยนี่เพิ่นตอนปลูกได้ห้องก้นหลุมอยู่บ่ครับมันคือไปไวแท้
ห้องอยู่ครับเอา ปูนขาวห้องกับ ฝุ่นครับ
ครับ
ผสมกัน
ปูนขาวกับปุ๋ยคอกบ่ครับ
ครับแม่นครับ
โอ้
ปุ๋ยคอกขี้งัวกล้วยเฮา
ปูนขาวนี่ใส่ไปเพื่อหยังครับ
ใส่เพื่อบ่ ให้มันเกิดเชื้อราครับ
ครับ
บ่ให้มันเกิดเชื้อราในโคนเหงามัน ในรากในหยังมันนะครับ
โอ้ เบิ่งบ่อปลาเพิ่นนะครับนี่พี่น้องโอ้ พาดหลายอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้เริ่มปล่อยเดือนใดครับเนี่ย
เดี๋ยวครับปล่อยเดือน ว่านกลางปลายเดือนพฤษภานะครับปล่อย
ครับ ขุดแล้วมีน้ำเลยอยู่บ่ครับ
บ่ครับครับบ่มีครับ
ขุดแล้วน้ำบ่มี
ครับ
เนี่ยแห้งแดงครับบัดนี้
ใช่อันนั้นครับ โซลาร์เซลล์
โอ้โซลาร์เซลล์กับเจาะบาดาลบ่ครับ
ครับแม่นครับ
แต่ว่าบาดาลนี่เฮาเจาะเองแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
โซลาร์เซล้ล์กับของเฮาเองคือกันครับ
ครับโซลาร์เซลล์ของเฮาเองบาดาลเฮาก็เจาะเอง
ครับ แม่นครับแม่น
งบประมาณหลายปานใดครับเจาะบาดาลกับโซลาร์เซลล์
ก็ รวมได้อยู่ประมาณสามหมื่น
ครับ
ปลายๆนี่แหละครับ
สามหมื่น
ครับ
ร่วมแผงร่วมคาเจาะร่วมทอบ่ครับ
เฉพาะ ครับโซลาโซลาร์เซลล์ท่อสมุด แผงนี่ครับอยู่ประมาณสองหมื่นหกนะครับ บาทค่าเจาะนี่เจ็ดพัน
โอ้ครับครับ เจาะเจ็ดพันนะครับเนาะ
ครับ
ชุดโซลาร์เซลล์ประมาณสองหมื่นหก
ครับ
โอ้โหเป็นเหตุสะพานนี่เขาทายอย่างเดียวพี่น้องนี่ เอาแบบว่า ง่ายๆนะครับเนาะ
ครับ
แบบบ้านๆง่ายๆธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ <laughs>
ไม้ไผ่แน่ไม้ยูค่าแน่แล้วก็อัน
ครับ ตามที่เขาหาได้
ครับปีกไม้ทิมอยู่แถวนี้นำ แต่แข็งแรงดีแห้งครับนะครับ ปลาลอยมาแล้ว ปล่อยปลาหยังลงไปแน่ครับเนี่ย
ปลา นิ่นครับ
ครับ หลักๆเลยคือปลานิล
แม่นครับแม่น บ่อนี่คือบ่อปลานิ่น
อันอันซีมุมหนึ่งก็เทศนั้นไว้ป่ะครับเนี่ยเขาเอิ้นหยังบ่ครับเนี่ย
ว่าโอ้ยเฮ็ดอันไอ อาหารมันเหรอครับ
ครับ คอกอาหาร
ครับแม่นแม่น
คอกอาหารปลานิลนะครับเนาะ
ครับ
ใส่หยังไงครับเนี่ยหัน
ใส่ มุ่นนี่แหละครับ
ครับ
ปุ๋ยคอกกับเฟืองครับ
ขี้งัวกับเฟือง
เอาทับทับทับเป็นสันเป็นสันไว้ครับ
โอ้
เพื่อให้มันมันละลายแล้วก็
ครับ
ประหยัด หัวอาหารเราไปนำซอย ลดต้นทุนไปนำอีก
ปลาหลายอยู่เด้อครับนี่นะครับนี่
อย่างหนึ่ง
เอาตอนแรกเลยนี่คิดจังไดคือแบบว่า อยากได้โคกหนองนาน้ำเพิ่นครับ
โอ้ตอน ที่แรกก็เห็นพ่อหลวงคนนั้นครับ เห็นโครงการของพ่อหลวงเห็นก็ เห็นได้แรงบันดาลใจจากพ่อหลวงนะครับก็สิได้เฮ็ด
ครับ
ก็คือเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเว้าเพิ่น ตาม นโยบายศาสตร์พระราชาของเพิ่นเพิ่นก็เออเบิ่ง ไปมามันก็ เป็นไปได้ คันใจเฮามักประมาณนี้นะครับ จังได้ตัดสินใจเฮ็ด
ครับ
โคกหนองนา
ตัดสินใจสมสมัครน้ำเพิ่น
ครับผมแม่น
ครับลงชื่อไว้บ่ครับ
ครับแม่นลงชื่อไว้
เพิ่นเพิ่นมีการคัดเลือกเลยนะครับตอนนั้น
ก็เพิ่นก็ ก็เพิ่นก็สิพิจารณาเอานำเขาเพิ่นก็สิเบิ่งพื้นที่นำประมาณซี้นะครับ คันพื้นที่เออเหมาะสมก็ ก็ผ่านจังซี้นะครับ
ครับเบิ่งพื้นที่เบิ่งความพร้อม
แม่นครับแม่นแม่นประมาณนั้นครับ
ครับ หลายๆคนนั่น อยากได้อยู่ได้ตอนแรกลงชื่อไว้บัดฮอดคิวอีหลีเลยบ่เอา
ครับก็มีครับแบบนั้นก็มี
<laughs> ลาสิทธิ์ ใจใจบ่พร้อมก็มีนะครับ
นักยา
ย่าน
นักยาได้ยินว่าสิไปอบรมก็ถอนก็มี
ครับเขาให้ไปอบรมโคกหนองนาเด้อถอนโตแล้ว <laughs> อันนี้
ประมาณไปสี่มือหา
ครับ
สี่สี่คืนหามือเนาะ
โอ้มันให้ไปอบรมสี่คืนบ่ครับ
ครับแม่นสี่คืนหามือนะครับ อยู่โขงเจียม
สี่คืน โอ้ บางคนก็ย่านเสียหน้าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับเอาอาย่านคือบ่ย่านเสียหน้าน้ำเพิ่นครับเอา
ฮะ
คือบ่ย่านเสียหน้าครับ ขุดโคกหนองนา
ก็โอ้ ก็อย่างคืออยาก ลอง สิ่งใหม่ๆนำแน่เฮาก็ เฮ็ดนามันก็ดีดอกมันก็ได้อยู่แต่ว่าเฮามาคิดเบิ่งแล้วเฮ็ดนาเฮาก็เฮ็ดเที่ยเดียว ก็สิ้นปีไปก็แล้วไปปีละเที่ยเท่านั้น เกิดปีใดฝนดีข้าวงามมันก็แม่นอยู่ราคาดีก็แม่นอยู่ เฮาก็ได้แต่เขา ก็เลย เฮามาเฮ็ดแนวนี้มันก็ได้มีหลายๆอย่าง มีปูมีปลามีผักผลไม้ เฮาบ่ได้ซื้อเฮาก็ กินอยู่ในที่เฮาเฮ็ด ในโคกหนองนาเฮาได้ประมาณนะครับ
ครับ
เหลือกินก็แบ่งพี่แบ่งน้องไป คันอันนี้ก็มันเหลือหลายก็ ขายแหน่ได้หน่อย
ครับ สร้างคลังอาหารไว้
แม่นครับแม่น
เบิ่งปลาเพิ่นนะครับพี่น้องตามสอนแห่งเพิ่นครับ ลงไปจักโตครับบ่อนี่
ประมาณ ประมาณเจ็ดร้อยครับ
นี่ขนาดว่ามีหัวอาหารเด้อครับนี่ครับเพิ่นแล่นมาเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับเพิ่นได้ยินเสียง
เพิ่นเพิ่นมาหลอมเลยนะครับนี่ครับพี่น้อง
กูมือกับเกียร์เพิ่นอยู่หรอก
โอ้
เห็นเบิด
ปลานี่แค่สิ
บ่ได้เอามานำ
ก็สิบ่ประมาณสามเดือนบ่ครับนี่ลงไป
ครับครับอยู่ประมาณนี้
ครับนี่ครับ อืม ก็อย่างที่เพิ่นบอกเด้อครับเด้อ เฮ็ดหน้าอย่างเดียวปีหนึ่งได้เฮ็ดเทื่อเดียวลงทุนก็หลายเกี่ยวมามีแต่หญ้าน้อยเนาะ
ครับ
ครับอันนี้แต่อันนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดทั้งหมดเพิ่นเฮ็ดแค่ไร่เดียวเด้อครับเด้อหน้าก็ยังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ
เฮ็ดอยู่ครับ
ครับเป็นโครงการที่ดี สิ่งที่สำคัญที่ดีที่สุดเลยคือว่าฟรี
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับคือเพิ่นจกให้ฟรีนะครับว่าง่าย
ครับโครงการฟรี
เพิ่นก็ มีพันธุ์ใหม่มาให้นำอยู่ครับ
ครับ
มันบ่พอเฮาก็ซื้อเสริมไปนำหามาปลูกเสริมเอาไปนำนะครับ
ครับได้ยินมาของฟรีนี่แล่นซะเลย <laughs> ของฟรีนี่บ่มักเนี่ยแต่ซ่องประปานะครับ <laughs> ปาครับเดี๋ยวยางนะครับ
แม่นครับแม่น
ของฟรีนี่ไผสิบ่มักเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ผมผมผมได้ยินคนคนถามอีกอยู่ได้ครับว่า อันปานใดเพิ่นสิมีอีกโคกหนองนาเพิ่นว่านะครับ
ครับ ก็ก็เริ่มแล้วครับ
<laughs> อยากได้
เห็นเห็นแล้วก็อยากเริ่มแล้วบัดนี้
ครับ
ก็คืออยากคืออยากมากก็มีบ้างครับ
โอ้มันก็สิดีกว่านะครับเด้อเอาตั้งเป้าว่ามันสิได้ประโยชน์จากการขุดจังไดแน่ครับเดี๋ยว
ตั้งเป้าบ่ครับ
ครับ
ก็
คิดว่า
คิดว่าก็สิ มี พอเพียง พอได้กิน
ครับ
พอบ่ได้เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังประมาณสี่
อืม
อย่างขี้ไรเฮาก็มีกินใน พื้นที่ในโคกหนองนาเฮาจังซี่นะครับ
ครับ
ก็สิมีการร่วมกลุ่มเกิดว่ามัน ผลสำเร็จมาเพิ่นก็สิไปร่วมกลุ่มอยู่แปลงใหญ่ประมาณซี่นะครับ
ครับผม
ก็สิเอาของไปจัดอิหยังนำกัน
โอ
จัง้ซี่นะครับ
ครับ
คือแปลงใหญ่ก็ ถ้า เป็นแปลงที่ถ้า ซอยแปลงน้อยประมาณซี่นะ
อืม แต่ว่าแต่ว่าเป้าหมายเบื้องต้นที่วางไว้นี่ก็คือการมีอยู่มีกินเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็สิมี ครับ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 
เป็นแหล่งอาหาร กล้วยเพิ่นเขียวงามแฮงนะครับนี่ครับ
เป้าไม้
โอ้ห้องแค่ปุ๋ยคอกกับปูนขาวบ่ครับนี่
ครับแม่นแม่นแม่น
โอ้ โอ้เขียวดีแห้งนะครับนี่ บ้านนี้ปลูกแล้วไม่ไหมก็ คุ้มฟางน้ำบ่ครับนี่
ครับผม
เพิ่นคุ้มฟางนะครับพี่น้องนะ ฟางนี่สำคัญนะครับนะ
มันฟางบ่ได้ บ่ได้กักฟางไว้หลายก็เลยบ่ได้หุ้ม
ครับ
ปกติก็ต้องหุ้มเต็ม เบิดพื้นที่ตามที่ไป ศึกษาดูงานมาประมาณนี้นะครับ
ครับผม ไอ้ข้องข้องนี่ความเลิกหลายปานใดครับ
ตามศาสตร์พระราชา เนี่ยโอ้ของประมาณประมาณ สองเมตรกว่าๆเนี่ยแหละครับ
ครับ แล้วมองเลิกแน่ตื่นแน่สิบ่ครับ
ครับผม
ตามอันนั้นเพิ่น
ครับ
เนาะครับเนาะ
ตามแบบเพิ่น
ครับ
แหละครับ
นี่เพิ่นก็ปลูก ต้นไม้ก็หลายอย่างอยู่นะครับเด้อ นี่บักม่วงบักเขียบ
ก็มี ก็มีบักเขียบ
ครับ กล้วยก็หลายสายพันธุ์บ่ครับ
ครับหลายอยู่ครับ
โอ้ทางฝุ่น
มีกล้วยไข่มีกล้วยหอม
โอ้ โอ้รอบรอบนอกนี่เลนของแพงเลยแต่นี่ครับ
<laughs>
<laughs> รอบนอกนี่ทุเรียนนะครับพี่น้อง ทุเรียนไว้คุณเลยนะครับเนาะ หดน้ำเพิ่นยังไงครับยามแล้งเอา
ก็ตักหดเอาครับเพราะว่ามันมันทันได้ลงโตนะครับ
แม่นบ่ครับ
ครับคันลงโตว่าสิ เดินคลองใส่ไก่ หรือก็อาจจะเดินท่อน้ำหยดให้เพิ่นประมาณนี้นะครับ
โอ้ครับครับครับ
เพราะว่ามันก็บ่ทันได้ เต็มรูปแบบปานใด
ช่วงช่วงเริ่มต้นนี่คือตักตักหดเอา
ครับ ครับครับ
ตักตักจากนี่ละ
ครับตักในนี่แหละ
ครับเพราะว่าในนี่มันมีน้ำกลับมาจากโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ
ครับครับ
มันก็เติมไปเรื่อยๆแต่ว่าแปลงนี่ผมมาออกแบบได้ดีอยู่นะครับพี่น้องนี่ครับนะ
ครับแม่น
เพิ่นสีขุดแบบว่าเป็นคลองรอบพื้นที่เลยนะครับเนาะ
ครับ
คลองรอบพื้นที่สี่เหลี่ยมครับ ก็จะมีตรงกลางก็จะมีคลองมองนี้นะครับได้นี่นี่ครับ โอ้ เลือกแบบได้งามนี่ครับ แล้วนี่ก็สะพานครับ หัวนะครับเนาะ
ครับ
<laughs> หัวธรรมศาสตร์เลย สี่ห้าเดือน มาเริ่มเริ่มเริ่มขุดแล้วเดือน เดือนพฤษภานะครับเนาะ
ครับประมาณนะครับ
มามามาขุดแล้วแล้วปลูกเลยบ่ครับ
ครับ
ขุดแล้วก็นำเลย
แล้วก็ บ่ก็ก็ทั้งปลูกทั้งเจาะ
ครับ
โซลาร์เซลล์เลยครับ
ปลูกน้ำจอโซลาร์เซลล์น้ำ
ครับผม
ครับ
แรกก็ ก็เจาะโซลาร์เซลล์ก่อนแล้วก่อนละครับเพราะว่าเจาะมันก็บ่บ่หลายมือครับ ที่เพิ่นมาเจาะให้ครับสองมือ
ครับ
ก็ซื้ออุปกรณ์ มาติดตั้งได้เลยประมาณนี้นะครับ
อืม
มันก็เลยก็ซ้ำว่า ขุดแล้วก็เจาะทั้งเจาะทั้งปลูกต้นไม้ไว้นำเลยทั้ง เพราะว่าเจาะน้ำมันก็บ่ได้ใช้เวลาหลายมื้อนะครับ
ครับ โอ้แสดงว่าก็มีการว่างว่างแผนไว้เป็นระยะระยะเลย
ครับครับครับ
ครับ
วางไว้แน่อยู่ครับ
หัวเพิ่นหัวเพิ่นสิมาขุดนี่ก็ติดต่อ
ครับ
โอ้ ติดต่อสร้างเจาะบาดาลนะครับเด้อ มีคอกปลาครับ นี่เพิ่นก็ปลูกหญ้าแฝกไว้อยู่ครับพี่น้องนี่ บัวกำลังติดครับ นะ ปลามันลอยมานะครับเด้อ พ่อได้เบิ่งนะครับนี่ผมมาถ้าถ้า ถ้ามองนี่แบบว่า ยังเป็นหน้าเขาอยู่ไรนึงก็ ไผสิมาดูยืนเบิ่งปานนี้นะครับเนาะ แต่นี่เพิ่นดีนะครับนี่ครับพี่น้องเพิ่นดีครับ นี่คือส่วนหน้าเขาครับนี่ หน้าเขาซ้ำนี่ละครับ กล้วยเพิ่นก็แตกหน่อดีแล้วนะครับเนาะ
ครับ
กล้วยเริ่มแตกหน่อแล้วนะครับนี่ครับ พี่น้องนี่ครับ เอาเพิ่นหลังจากขุดแล้วบาดนี้ทางหน่วยงานเพิ่นได้ เข้ามาตรวจงานมาเบิ่งอยู่บ่ครับ
มาอยู่ครับก็มาเป็นระยะระยะครับ
ครับ
เพิ่นก็ มาติดตามมา แนะนำมา ประสานงานให้
ครับ
อยู่เรื่อยๆครับบ่ได้ขาดครับ
มาติดตามมาแนะนำมาเบิ่ง
ครับ
เนาะครับ
ครับ
ว่าเพิ่นเพิ่นมีการมามาตรวจสอบตรวจเช็คบ่ครับว่าเฮาซื้อต้นไม้มาอีหลีบ่อีหยังสิครับ
ก็ นี่ครับนี่
ครับ
มันก็ได้ตรวจสอบกันว่าเออซื้อจริงเอียงประมาณนี้นะครับ
ครับซื้อจริงปลูกจริง
ครับผมแมน
ครับ งบงบประมาณไปให้มาซื้อต้นไม้แล้วเนี่ยครับ
งบประมาณทั้งซื้อต้นไม้ครับงบประมาณทั้งต้นไม้ทั้งอุปกรณ์เอียงก็อยู่ประมาณสองหมื่นครับ
ครับ ครับ
งบสองหมื่น
โอ้อุปกรณ์นี่คือว่าอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็จอบเสียมถัง
ครับ
บัวรถเอียงประมาณนี้แหละครับ
โอ้ครับครับครับ
ของ
หลังจาก
ของใส่เกษตรนี่แหละครับ
หลังจากหายมาเพิ่นก็มาตรวจสอบอยู่
ครับครับมาตรวจสอบอยู่ครับ
ครับ แสดงว่าไถมาเงินสองหมื่นเสียไปซื้อโทรศัพท์เล่นบ่ได้เด้
บอกครับเพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นเพิ่นจัดมาให้เลยนะครับ
โอ้
<laughs> ได้งบสองหมื่น
โอ้ครับครับครับ แล้วแต่พื้นที่
<laughs> ทาง ทางหัวหน้าเพิ่นจัดมาให้เลยนะครับ
โอ้ครับ เขตเขตนี่แบบว่าเพิ่นจัดต้นไม้ต้นหยังมาให้เลย
ครับผมแมน
ครับถ้าเป็นคนเลือกบ่ครับว่าสิเอาต้นหยังเนี่ย
ก็ก็แม่นครับแม่นแม่นเขาก็เพิ่นก็ให้ติ๊ก
โอ้
ให้ลงว่าเขาสิเอาหยังจักต้นจักต้นประมาณสินะครับ
ครับ
ครับ
โอ้อย่างสมมติว่าเพิ่น เพิ่นแบบว่างบเพิ่นให้สองร้อยต้นจังซี่บ่ครับ
ครับครับประมาณนะครับ
เขาก็ไปเลือกเอา
ครับเขาก็ลงเอา
เดี๋ยวต้นเอาต้นกล้วยจักต้น
ครับ
เนี่ยอ้ายผมเห็นอ้ายขึ้นเน้นต้นกล้วยหลายเนี่ยครับ
กล้วยว่ากล้วยนี่ก็เพิ่นก็ก็ก็บ่ได้หลายครับกล้วยประมาณ ยี่สิบสามสิบหน่อเนี่ยครับ
ครับ
ก็เอาได้แปลงเจ้าของเก่านะครับแปลงเก่าเจ้าของนะ
โอ้ที่เห็นหลายๆนี่คือว่า
มันมันมัน ครับมันมีแปลงเก่าของเจ้าของนำนะครับ
ครับครับครับ แบบว่าบ่ได้ถาได้เพิ่นอย่างเดียว
แม่นครับแม่นแม่น
โอ
เพราะว่า
้ ผู้ใดอยากแบบว่าเฮาเฮาอยากปลูกหยังเพิ่มก็ได้
แม่นครับแม่น
นะครับเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าสิไปถาได้เพิ่นเพิ่นให้มา ห้าสิบต้นในแปลงก็สิมีห้าสิบต้นโคโลบ่แม่นนะครับ พี่น้องเด้อ ผู้ใดขุดไปเพราะฉะนั้นก็เฮ็ดจังไดก็ได้แบบว่าให้พื้นที่เฮา มีหลายๆแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ให้มีหลายที่สุดแล้วก็เจริญเติบโตงอกงามเร็วที่สุดนะครับเด้อ
ครับ ครับ
ให้ออกดอกออกผลเร็วที่สุด ตามที่จุดจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ของโครงการที่เพิ่นออกแบบไว้เพิ่นก็อยากให้พี่น้องมีอยู่มีกินเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อยากให้พี่น้องมีอยู่มีกิน ว่าได้อยู่ได้กิน
ตามพ่อหลวง ศาสตร์พระราชานะครับ
ครับ นี่ก็นี่ก็ปลาอีกนะเนาะ
ครับอันนี้น้อง ปลา
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จปลาร่วมทั้งหมดจะจะโตครับ
เบ็ดเสร็จบ่ครับ
ครับ
เบ็ดเสร็จประมาณสองพันเลยแหละครับ
ครับ ประมาณสองพันโต
ครับประมาณนั้นครับ
โอ้
มีปลาเข็งมีปลาดุกมีจระเม็ด
ครับ
มีปลาตะเพียน มีปลาจีนอย่างนี้นะครับ
หลาก หลากหลายอยู่
ครับหลากหลาย
ครับ
หมกหอยก็มีหมกหอยก็เลี้ยงอยู่ครับ
เอาไอ้พ่อใจบ่บานครับในอันโครงการที่เฮ็ดไปนี่ครับกับการ เสียสละที่หน้าเจ้าของหนึ่งไร่
พอใจครับพอใจ
ครับ
ภูมิใจพร้อมครับ
พ่อใจภูมิใจพร้อม
ครับ
ครับ
คิดว่าตัดสินใจบ่ผิดครับ คิดว่า คิดว่าตัดสินใจถูกอยู่ครับ เราก็ต้องลองกล้า รับสิ่งใหม่ๆกล้าเปลี่ยน เขาก็เฮ็ดแต่ เก่ามันก็ดีอยู่ดอกของเก่าก็ดีอยู่ดอกแต่มันก็คันเฮาบ่กล้าลองเฮาก็สิบ่ พ้อสิ่งใหม่ๆต่อไปนะครับ ถือว่า
ครับก็สิอยู่แต่หม่องเก่านะครับเนาะ
ครับก็เฮาก็สิเฮ็ดแต่นาอยู่นี่ติล่ะครับอีนึงก็สิเฮ็ดนาเกี่ยวข้าวแล้วก็ แล้วบ่มีแนวเฮ็ด
อืม
อันนี้ก็เขาเฮาก็สิเกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้วเฮาก็มา ดูแลตัวนี้บริหารตัวนี้เอา
ครับ
ก็พอได้กิน
อยากอยากอยากถ้าดูก็ฮอดได้ขายหน่อยเนาะ
ครับครับครับ
เพิ่นมาเฮ็ดให้ฟรีมันดีแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดลังเลอยู่เด้อฟ้าวเอาโลดครับผมก็เสียดายแทนผู้ใดที่ถอนโตครับไปลงซื้อแล้วก็ถอนโต ว่าย่านเสียหน้าจริงๆบ่ได้เสียไปไสเนาะอ้ายเนาะ
ครับบ่ได้เสียไปไสก็อยู่หม้องเก่า
มันก็อยู่หม่องเก่าครับแต่ว่าคุณได้ประโยชน์มากขึ้นกว่าเก่าเด้อครับนี่ ได้หนองน้ำฟรีๆปกติถ้าไปจ้างเขาขุดสาซ้ำนี่นี่สิหลายหมื่นได้ได้เนาะ
ครับสี่หมื่นหมดแล้วครับ
โอ้ประมาณนั้นเด้อครับพี่น้องเด้อ
ถ้าแม่นเขาจ้างเขาขุดเองก็
ครับ อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้
สี่หมื่นหมดแล้วครับ
เฮ็ดให้ฟรีๆนะครับเด้อ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะครับ ทางหน่วยงานรัฐเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรกับอ่า อ่าพ่อช่อได้เนาะ
ครับแม่นครับ
ครับครับ พ่อช่อหรือพ่อท่อครับ
พ่อชอบครับ
พ่อช่อนะครับเนาะ
ครับ
พ่อท่อนี่คือเพื่อไทยเหรอ <laughs> พรรคการเมือง ครับ
<laughs>
อ้าวสุดท้ายเดี๋ยวครับให้ผู้ซอยฝากหยังถึงพี่น้องนะครับเอ้า
เออ ฮะ
พี่น้องเกษตรกรเท่านี้แล้วครับเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ
ครับก็ ครับก็ผู้ใดบ่ทันตัดสินใจก็ ลองลองเบิ่งครับเฮาก็ลองเบิ่ง จักหน่อยซะก่อนก็ได้คันพื้นที่เฮาบ่หลายเฮาก็ลองลองเบิ่งไปเรื่อยๆเฮา เฮาก็ต้องกล้าก็ คันเฮาบ่กล้าลองมันก็เฮาก็สิบ่ได้พ้อสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือใจต้องมักครับ ใจต้องมักใจต้องมักเต็มร้อย เฮาต้องมักในที่เฮาสิเฮ็ด มันก็จังสิเกิดผลนะครับ คันใจบ่มักเฮาก็เฮ็ดไปบ่ได้นะครับ ครับก็ ฝากซะนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับแต่ว่าผลที่ได้นี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับเนาะ
ครับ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 
คุ้มค่านะครับได้เพิ่นพอใจแล้วเพิ่นก็ภูมิใจอยู่ครับนี่ครับ
คุ้มครับ พอใจครับ
ปีหนึ่งนี่ยังสิงามกว่านี้นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าต้นไม้งามๆสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่นะครับเด้อเอาใครสนใจอยากมาเบิ่งอยากมาเล่นน้ำเพิ่นก็ให้เพิ่นติดต่อทางไหนครับ
ทาง เบอร์โทรก็ได้ครับ
ครับเบอร์โทร
ครับ ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ครับ
เก้าแปดสี่หนึ่ง
ครับ
ห้าแปดห้าครับ
ครับผม
ครับผม
ผู้ซอย
ผู้ซอยคำพ้องสูงเรื่องครับ
ครับผู้ช่วยคำพองสูงเรืองนะครับเด้อ
ครับ
อันผู้สาวโทรมาไหนนะครับนะ
<laughs>
คือว่าโทรมาเดี๋ยวเมียดึงหู <laughs> เฟซมีป่ะครับ เฟซซื้อหยังครับ
โอ้เฟซเฟซบ่บ่มีครับ มีแต่ไลน์
<laughs> ว่าเรื่องผู้สาวอะไรว่าอะไรเนี่ย <laughs> อ้าวโอเคเนี่ยขอบคุณครับผู้ช่วยครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
คุณผู้ช่วยคำปองสูงเรือง ที่ให้เยี่ยมชมแปลง ออกแบบงามอยู่นะครับได้คนออกแบบออกแบบงามเพิ่นก็เลือกเหมาะสมกับพื้นที่ครับพี่น้อง เริ่มมีหลากหลายแล้วครับ เดี๋ยวอีกน้อยก็กุ้งหอยปูปลาก็มาเต็มนะครับเนาะ
ครับ
กุ้งธรรมชาติหอยเนี่ยหอยก็หลายแล้วครับนะครับพี่น้อง ปลาเลี้ยงก็มีความอุดมสมบูรณ์ก็สิเข้ามาเรื่อยๆนะครับเด้อก็เฮ็ดเอาครับ ไผเฮ็ดไปแล้วเพิ่นขุดไห้ไปแล้วก็อย่าไปปล่อยถิ่มปล่อยให้มันห่างนะครับพี่น้องเด้อ เสียดายงบประมาณของหลวงของรัฐครับเพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วก็ดูแลเอาดีๆนะครับ บางเทื่อผมขับรถผ่านบางแปลงก็บ่ทันปลูกหยังก็มีนะครับเดี๋ยวจะแม่นขี้ขานนะครับบ่แม่นว่าเพิ่นขุดมาแล้วสิให้เพิ่นปลูกให้บ่แม่นแน่นอนผู้ซอยครับ
ครับ
<laughs> ขุดเพิ่นก็ขุดให้แล้วนะครับเด้อ
เออปลูกปลูกเอาเอง
เออท่านก็ปลูกเอาครับลงมือเอาเฮ็ดให้มันดีๆนะครับเพิ่นมาสร้างให้แล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ